ดูรถฝั่งลงมาด้วยนะตุ๊ก ตอนนี้เรามาถึงปากทางเขาพระตำหนักแล้วนะครับ อ่ะไปตุ๊ก ขึ้นตรงไหนอ่ะตุ๊ก เออตรงนั้นถูกแล้วตุ๊กถูกแล้ว
แค่โน้นไอ้นี่นั่นขาลงป่ะ
ฮะ อ๋อนี่ลง
ฮะ วันนี้ก็ลงทั้งคู่
ฮะ นี่ไงเขาเขียนนี่ไงสามเสียน
ว่าไง
ตุ๊กต้องช่วยมันด้วยลดเกียร์ต่ำอ่ะตุ๊ก บิดบิดด้านซ้ายอ่ะลดไปเรื่อยๆอ่ะ ให้ขาเบาๆอ่ะตุ๊กเบาหวิวๆอ่ะ ช่วยมันด้วยอ่ะตุ๊ก ช่วยมอเตอร์มัน ปรับเป็นป่ะเกียร์ตุ๊ก
อืมอืม
ขึ้นอย่างเดียวเลยอย่าชักคันเร่ง ใช่เปล่าวะ เอ๊ะโทษนะครับเขาพระตำหนักคือที่นี้ป่ะฮะ
ฝั่งโน้นครับ
ฝั่งตรงข้ามเหรอฮะ
ตรงข้ามเนี่ยคนละฝั่งกันไป
อ๋อแต่ขึ้นเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ขึ้นเหมือนกันครับรถจะสูงกว่าหน่อยนึง
อ๋อแล้วตรงนี้
เขาพระใหญ่ครับ
คือ อ๋อเขาพระใหญ่ขึ้นตรงไปใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นไปดูก่อน
อ่าขึ้นไปดู อ่าตอนนี้เราขึ้นมา เอ่อที่เขาพระใหญ่ครับ จุดแรกเลยก็ไหว้เจ้าแม่กวนอิมครับ เขาพระใหญ่ครับ บรรยากาศรอบๆครับ ดีครับ ตอนลงอ่ะใช้เบรกปล่อยเบรกปล่อยเบรกปล่อยเบรกหลังนะเบรกซ้ายอย่างเธอ พอมันเร็วมากก็เบรกได้เลยเบรกนานๆได้เลยพอมันเร็วมากก็เบรกค้างได้ไม่ต้องไปกลัว อ๋อตรงนี้เท่ากับมีเขา คู่กันนะเด็กสองลูก ถ้าไม่ทันก็ใช้มอเตอร์อย่ามัวแต่ปรับเกียร์เดี๋ยวรถจะล้ม จะเอ๊ะ <laughs> มองอะไรลูก
มองลิง
อ๋อมีลิงด้วยเหรอลูก ไงอะลูก กี่ตัวลูก
หนึ่งตัว
ไหนอะลุงไม่เห็นเลย เอ๊ะอะไรลุงไม่เห็นมันไม่กระดิกเหรอลูก
แล้วก็เดี๋ยวเขาก็มากวนนะคะ
อ๋อ
แต่ที่หนูที่ที่หนูถือไว้เนี่ย
เอาเหรอโอ้โห
นี่ไง
ยิงเข้าตามันนะลูกบอดเลยบาป ครับ ครับ รถเกียร์ต่ำสุดเลยตุ๊กเตรียมใช้มอเตอร์ ไหวดิ ปั่นช่วยเลยขึ้นเลย ปั่นเต็มที่ช่วยเลย ถ้าจอดเดี๋ยวล้อ
อ๋อก็มีสุดแค่นี้
ใช่
มันก็แปลว่าฝั่งโน้น
ฮะ แสดงว่าผมกับแฟนเก่งเนี่ย <laughs> ลอตเตอรี่คนละใบไว้ ถูกแน่ๆ อย่าโดนรถฉันเดี๋ยวกล้องตก
เออเพลงนั้นนะคะ
สองสองมีไหมฮะ ใบเดียว แล้วก็สามสอง เรามานมัสการ พระใหญ่ครับ ที่เขาพระตำหนัก พัทยาครับ อันนี้จะมุ่งต่อไปที่ เขาพระตำหนักอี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 กที่หนึ่งครับวันนี้ก็มานมัสการพระใหญ่บนนี้แล้วฮะ ก็ได้รางวัลที่หนึ่งไปคนละสองใบ บริเวณรอบๆครับอ่าตุ๊กเห็นไปก่อน จัดเข็นเข้าไป มีแต่คนชมนี่เขาชมสองคันนี้เก่งเว้ย ก็อย่างนี้เย็นดีอ่ะ <laughs> ใส่หมวกได้ยิ่งจ่า
เขาห้ามปั่นนะใช่ไหมเขาห้ามปั่น
นะ มอไซค์ขี่มาได้เราจักรยานส่วนมากส่วนใหญ่เขาจะอนุโลม
อยู่บนนี้ใส่มารับอากาศเย็น เดินไม่ใช่เหรอจะปั่นไปเหรอ
แล้วแต่เธอ
ปั่นเหรอ ตั้งแต่เธอจะมา ตอบให้มัน
ไม่ก็แล้วแต่เธอจริงๆไง
ไม่พ่อจะปั่นใช่ไหม
ปั่นดิ
จะเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีแรง ตุ๊กใช้เกียร์ต่ำไปเลย เดี๋ยวตอนลงช่อยค่อยใช้เกียร์สูง โอ้ยตุ๊กข้างบนสวยอ่ะ อันนี้ในส่วนบริเวณ รอบฐานเขาพระใหญ่ครับ ใช้เบรกซ้ายนะตุ๊กถ้าลงเร็วอ่ะเบรกเป็นช่วงๆพอเร็วมากไปก็เบรกนานๆได้ จริงๆถ้าไม่มีต้นไม้นี่เราก็จะเห็นรอบสามร้อยหกสิบองศาของตัวเมืองพัทยานะฮะ อันนี้ต้นไม้บัง เดี๋ยวไปเขาพระตำหนักน่าจะเห็นครับ พื้นที่รอบๆของเมืองพัทยาครับ มีหลายๆท่านบอกจักรยานสองคันนี้ขึ้นมาได้ยังไง ขึ้นมาได้เพราะบัสเลตครับขึ้นมาได้เพราะมอเตอร์ ซ้ายเป็นซ้ายขวาเป็นขวาขับรถน่ะเดี๋ยวรถเข้ามา ขาลงนี่แตะเบรกหลังอย่างเดียวปล่อยเป็นช่วง เดี๋ยวขาลงเธอต้องอยู่ใกล้ๆฉันฉันจะบอก
ที่อะไรของ
หมดเลย
นะหมดหมดคืออะไรหนึ่งหรือเจ็ด
หมดแม็กเลย เจ็ดเสหมดคือเจ็ดหมด คำว่าหมดคือหมดเกียร์หมดเลย แต่เบรกหลังเป็นช่วงช่วงช่วงปล่อยไหล พอมันเร็วมากแล้วถึงใช้เบรกหน้าเข้าช่วย เบรกหน้าถ้าถ้าบีบแบบอยู่เลย
ไฟไม่ต้องใช้ใช่ไหม
ฮะ
ไฟไม่ต้องใช้เปิดมอเตอร์
ไม่ต้องดิมอเตอร์จะใช้ทำไมมันลงเร็วอยู่แล้ว
ไม่ให้ติด
ไม่ปิดเลยอ่าเนี่ยแตะเบรกหลัง ทำตามชั้นค่อยๆ
นี้นะ
บอกให้ค่อยก็ยังจะลงเร็วอีกเร็วแล้วเดี๋ยวมันจะลื่น แล้วพอมันไม่อยู่จริงๆถึงจะเอาเบรกหน้าช่วย อ่าเนี่ยทางเนี้ย ช้าอย่างเดียวเลยมอเตอร์ตัดสิ ตอนนี้ช้าอย่างเดียวเลยตามชั้น ตามชั้นแล้วเบรก ตอนนี้ใช้สองเบรกช่วยเลยเบรกหลังมากกว่าเบรกหน้า อย่าเร็วนะต้องใช้สองเบรกช่วยนะ ดาบครับเขาพระตำหนักนี่ลูกไหนอ่ะ
นี่ไปจุดชมวิวนี่ เขาพระใหญ่
ขึ้นขึ้นในเหลืองๆนี่จุดชมวิว
ครับผม
แล้วซ้ายนี่ไปไหนฮะ
กรมหลวงชุมพรใช่ไหมขึ้นตรงนี้
ซ้ายเนี่ย เนี่ยเนี่ยเหลืองๆนี่กรมหลวงชุมพรครับ
ใช่ไปตรงนี้
ครับ อ่ะแล้วลงลงตรงนี้เหรอ
อ่าครับเนี่ยบนลง
อ๋อครับเอออันนี้ใส่เกียร์ต่ำเลยเนี่ยชัน
<laughs> ทางนี้เขาพระใหญ่
ไปมาแล้วอันนี้
อ่า
ครับขอบคุณมากครับ
คือปรับหนึ่งเลยใช่ไหม
หนึ่งเลย ปั่นไปแล้วค่อยปรับ อ่ามาโต๊ะ ปั่นช่วยด้วยนะตุ๊
เออรู้แหละ
ตอนนี้เราขึ้นมาเขาพระตำหนักครับ ตกพักที่เนินนี่หน่อยพักมอเตอร์ ไม่ต้องปิดสวิตช์เปิดไว้งั้นแต่พักมอเตอร์หน่อยหนึ่ง ถ้าปั่นนะขึ้นไม่ได้